สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูความน่ารักของอ้นกัน ไปดูกันเลยค่ะ อ้นแต่ละตัวนิสัยจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ตัวผู้พ่อพันธุ์ ตัวนี้นิสัยจะชอบกินมากเลยค่ะทุกคน กินข้าวโพดหมด กินกล้วยต่อแล้ว อาหารทุกอย่างที่เราให้อ้น เราจะทำความสะอาดทุกอย่างเลยค่ะ ล้างทุกอย่าง ฝุ่นเยอะค่ะทุกคน ตัวนี้กินเก่ง กินเยอะก็จะตัวใหญ่หน่อย กล้วยเราไม่ต้องปอกให้เขานะทุกคน เขาจะปอกกินเองทุกอย่างเลย ตัวนี้พ่อพันธุ์ไปดูตัวที่สองกันค่ะ ตัวนี้แม่พันธุ์ ตัวนี้จะชอบเล่นค่ะทุกคน ก็จะชอบเล่นไม้ไผ่ ชอบเล่น ชอบลากไปลากมา ชอบแทะชอบกัด ฟันเขาคมมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยไม้ไผ่ส่วนมากเขาก็จะฉีกไว้รองนอนของเขา บางส่วนเขาก็กิน อ้นแต่ละตัวนิสัยจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ขี้เล่น ตัวแรกชอบกิน ตัวที่สองชอบเล่น ไปดูตัวที่สามกันค่ะ ตัวนี้แม่เขาจะเป็นอ้นป่าเขาจะออกดุๆหน่อย ตัวนี้นิสัยแบบว่าชอบแบบเงียบๆ เวลาคนไม่อยู่เขาจะแอบกินค่ะทุกคน ไม่เหมือนตัวอื่น ตัวนี้จะไม่ขี้เล่นเลย ที่นี่ใช้อาหารสองเวลานะคะทุกคน แล้วแต่สะดวกค่ะ ใครจะให้เวลาเดียวก็ได้ แต่ที่นี่จะบำรุงหน่อย เพราะว่าใกล้จะผสมพันธุ์ได้แล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ